อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่ สิบสาม มกราคมครับ ก็อากาศนี่ โอ้โห ค่อนข้างดีมากนะฮะ ที่บ้านผมก็อากาศประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับ แต่ว่าเท่าที่ทราบนี่ต่างจังหวัดนี่โหหนาวกว่านี้อีกนะ ระยองนี่เห็นว่า สิบ องศานะครับ สิบถึงสิบสอง องศาก็ระมัดระวังนะครับ เรื่องของอ่า อุณหภูมิที่ที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้เนี่ยเราต้องมีความอบอุ่นหมายถึงว่าเราต้อง อ่าให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เพราะว่าแบบนี้เนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยลดลงกว่าปกติได้นะครับ ถ้าร่างกายเราไม่อบอุ่น แล้วก็ติดเชื้อไข้หวัดไข้อะไรต่างๆได้ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวกันนิดหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้ครับ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยากับโรคไตนิดหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเผอิญมีคำถามในเพจครับ ถามผมมาว่า ถ้าเราทานยาเนี่ยเป็นประจำเลยนะฮะ เช่นยากันชักที่ต้องทานไปตลอดชีวิต หรือว่ายาหลายๆอย่าง ยาลดความดัน ยาเบาหวานที่ต้องทานตลอดชีวิตอ่ะ มันจะมีผลต่อไตหรือเปล่า ใช่ไหม มันจะทำให้เราต้องไตวายเรื้อรังหรือเปล่า มันจะทำให้เราต้องฟอกไตหรือเปล่านะฮะ ซึ่งมันก็เป็นคำถามที่คลาสสิกมากๆฮะ <laughs> เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องประจำเลยที่โดนถาม คืองี้ฮะว่า ยาแทบทุกตัวเนี่ย ถ้าเกิดอะไรที่มันมากไปเนี่ย มันก็มีโอกาสมีผลต่อไตทั้งนั้นครับ นะครับ ต้องบอกเลยว่าทุกตัวนี่มีผลต่อไต แต่ว่ายาที่มีผลต่อไตแบบเด่นๆเลยนะ แบบเด่นๆเลยที่ต้องระวังคือเขาเรียกว่ายากลุ่มพวก เอนเซด หรือยาแก้ปวดกล้ามเนื้อ ไอ้พวกนี้เนี่ยอันตรายนะฮะ คือยาแก้ปวดกล้ามเนื้อ ยาคลายเส้นนะครับ หรือว่ายาหม้อยาต้มที่กินแล้วหายปวดเป็นปลิดทิ้ง พวกนี้จะมีพวกสารสเตียรอยด์ด้วยนะครับ แล้วก็ยากลุ่มพวก เอนเซด พวกนี้อันตราย แบบนี้เนี่ยกินแบบเป็นเดือนอย่างนี้ไม่ได้ ไตเสื่อมนะฮะ กินอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้โอเคนะฮะ พวกแก้ปวดกล้ามเนื้อ ถ้าท่านใดมีไตเสื่อมอยู่แล้วเนี่ย ถ้าจะกินยากลุ่มพวกนี้นี่ต้องปรึกษาแพทย์เลยนะฮะ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์เลยค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนถ้าเกิดบอกว่า เอ้ย งั้นปวดเมื่อยทำอะไร แนะนำยาทาก่อนนะฮะ ยาทาภายนอกเนี่ยจะค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากกว่านะฮะ ถ้าเลือกได้ก็เอายาทาภายนอกก่อนได้นะครับ คราวนี้อ่า คำถามที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของยาต่างๆ เช่นยากันชักนี่ทานได้ไหมนะครับ ตลอดชีวิตจะมีผลต่อไตไตวายเรื้อรังไหม ต้องบอกว่าอืมโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นยาที่ที่ได้รับจากแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ อ่า ทางแพทย์เนี่ยจะมีการที่เขาเรียกว่าคำนวณ แล้วก็ให้ในปริมาณที่เหมาะสมคือได้ผลสูงสุดแต่ผลข้างเคียงต่ำสุดนะครับโอกาสที่จะมีผลต่อไตค่อนข้างต่ำแต่ถามว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อได้เราเราได้รับยาเป็นประจำแล้วเนี่ยการตรวจค่าไตทุก สามถึงหก เดือนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่โอเคนะครับถ้าค่าไตดีตลอดอาจจะไม่ต้องถี่ทุกสามเดือนอาจจะเป็นทุกหกเดือนทุกหนึ่งปีดูซิค่าไตเราเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ถ้าปกติดีก็ไม่ต้องไปซีเรียสแต่ถ้าเริ่มมีค่าไตแย่ลงต้องลองดูซิว่ายาตัวนั้นมีผลต่อไตแค่ไหนซึ่งแพทย์จะเป็นผู้ปรับให้เปลี่ยนให้ได้ไม่ต้องกลัว แล้วก็มีหลายๆท่านครับที่ทานยาลดความดันอยู่นะทานยาลดความดันอยู่แล้วทำยังไง แล้วก็ไปบอกว่า เออกลัวที่จะ ไตวายเลยไปหยุดยาเองเลยนะหยุดยาเองเลยเยี่ยมเลยนะฮะคือยาความดันเนี่ยถ้าเราสุขภาพร่างกายดีเนี่ยมันสามารถลดได้แต่อยากจะให้แพทย์ที่ตรวจรักษาเป็นผู้ลดมากกว่าท่านไปลดเอาเองนะฮะไม่ดีนะครับการไปลดเอาเองเพราะงี้ฮะการที่เราลดยาความดันแล้วความดันเราสวิง จะมีผลต่อไตมากกว่าเราทานยารักษาโรคเป็นระยะเวลายาวนานนะฮะชัดเจนนะครับว่าการที่ท่านมีภาวะความดันสูงสวิงไปสวิงมามีผลเสียมากกว่าการทานยาลดความดันเป็นระยะยาวเพราะว่ายาความดันเนี่ยเป็นยาที่ทานระยะยาวเขาวิจัยมาแล้วครับว่ามีผลต่อตับต่อไตไม่มากนักนะฮะและก็จะมีการมอนิเตอร์หรือการตรวจติดตามผลตลอดเวลาแบบนี้ก็น่าจะทำให้ท่านท่านทุกท่านสบายใจได้เพราะฉะนั้นในที่นี้คำตอบผมก็คือนะฮะสำหรับเรื่องของยาที่ทานระยะยาวนานนะครับบอกเลยว่าถ้าเป็นกลุ่มแก้ปวดไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำนะครับหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์พอแล้วนะครับยาหม้อยาแก้ปวดเมื่อยพิสดารไม่แนะนำนะครับยาอย่างอื่นทานตามแพทย์สั่งไม่ต้องกลัวครับขอให้ทุกท่านสุขภาพดีนะครับและรอดพ้นจากการเป็นโรคไตวายเรื้อรังครับสวัสดีครับบ๊ายบาย